สวัสดีครับ พบกับบ่นไปเรื่อย นี่น่าจะเป็น อี พี ที่ สามสิบเอ็ด แล้ว ก็ต้องบอกว่าเป็น อี พี ที่มีความพิเศษหน่อย เพราะวันนี้เราจะมีคนมาคุยกัน มีคนมาคุยกับเราแหละ ก็คือเป็นในประเด็นที่ต้องบอกว่าประเด็นที่ไม่เกี่ยวกับผู้ชายเลย ประเด็นของผู้หญิงก็เลยต้องหาผู้หญิงมาคุยด้วย ก็วันนี้นะครับ ขอเชิญพบกับคุณมิวธัญพรครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า ครับผม ก็คุณมิวนี่ก็นะครับ เป็นคนที่เป็นเกสของเราในวันนี้แหละ เราก็เราก็เลยแบบพอได้เกสเป็นผู้หญิงใช่ปะ เราก็ต้องมาคุยกับเรื่องที่มันเป็นเกี่ยวกับผู้หญิง วันนี้เราจะชวนคุยกันเรื่องของผ้าอนามัย แน่นอนครับ ผ้าอนามัยเนี่ยหลายๆคนโดยเฉพาะผู้ชายเนี่ยจะไม่มีความเข้าใจเลยว่าผ้าอนามัยเนี่ยมันจะเป็นยังไง เพราะว่าเราไม่มีประจำเดือนถูกไหม เราหลายๆคนไม่มีอาการปวดท้องไม่ต้องกินยาแก้ประจำเดือนประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเราวันนี้เราจะมาถามจะมาชวนกันคุยเรื่องของผ้าอนามัยกับสังคมบริบทของผู้หญิงในเมืองไทยนะตอนนี้ว่ามันจำเป็นยังไง
ค่ะ
เดี๋ยวโอเค เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวต้องเริ่มถามคุณมิวก่อนนะครับว่าปกติแล้วเนี่ยผ้าอนามัยเนี่ย อ่า เวลาแบบคุณมิวใช้ผ้าอนามัยอย่างเงี้ย มัน มัน มันสำคัญยังไง เพราะว่าผู้ชายส่วนใหญ่จะไม่เข้าใจอยู่ละ ลองอธิบายความสำคัญให้ฟังหน่อย
มันสำคัญนะมันคือที่เรารู้กันก็คือผ้าอนามัยมันจะมีสองแบบแบบผ้าอนามัยกับแบบสอดแล้วก็มันสำคัญถึงเรื่องของความสะอาดด้วยคือคนส่วนใหญ่ผู้ชายอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมผู้หญิงจะต้องเปลี่ยนบ่อยขนาดนั้นแต่คือมันเกี่ยวกับเรื่องสุขอนามัยบางทีเนี่ยผู้หญิงบางคนอาจจะต้องเปลี่ยนสี่ถึงห้าแผ่นในวันหนึ่งเลยด้วยซ้ำ
อ๋อ ก็คือถ้าเกิดว่ามามากก็ต้องเปลี่ยนมากอย่างนี้ใช่ปะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ แล้วอ่า แล้วก็ถ้าเกิดกับไอ้มันมีผ้าอนามัยใช่ปะ แล้วไอ้แคร์ฟรีอ่ะ แคร์ฟรีมันคืออะไร ที่คนชอบเรียกกันแคร์ฟรี รู้แหละว่ามันคือชื่อยี่ห้อ แต่จริงๆแล้วมันคืออะไรอ่ะ
อ่าสำหรับผู้หญิงที่อ่ามีตกขาวอะค่ะก็คือจะแบบเป็นการที่ไม่ให้เปื้อนกางเกงในก็จะไปแปะเอาไว้สำหรับผู้หญิงที่มีตกขาวมากๆใช่เขาจะใช้กัน
อ๋อ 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 ก็คือก็ต้องใช้แคร์ฟรีด้วย
ใช่
อืม ตกขาวนี่ปกติมันเกิดขึ้นตอนไหนอ่ะ ปกติเลย
ปกติก็คือเกิดขึ้นได้ปกติเลยค่ะอ่าก่อนที่มีประจำเดือนก็ได้หรือว่าหลังประจำเดือนก็ได้
อ้าวเหรอ อืมอ๋อ
ใช่บางคนมาเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้สกปรก
อ๋อ ก็คือก็ต้องใช้แคร์ฟรีด้วย แล้วก็ต้องมีการซื้อผ้าอนามัยด้วยอย่างนี้ เข้าใจถูกแล้วใช่ปะ
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเค โอเค ก็แล้วปกติเนี่ยเวลาเราไปซื้อผ้าอนามัยอย่างเงี้ย ราคามันประมาณเท่าไหร่อ่ะ เอาตั้งแต่แบบต่ำสุดที่เคยซื้อเลย เอา เอาที่แบบ เอาที่แบบมิ้วเคยซื้อเลยนะ ต่ำสุดเลย ไปจนถึงแพงสุดอะไรอย่างเงี้ย
ต่ำสุดประมาณสี่สิบต้นๆมั้งแต่ถ้าแพงสุดก็น่าจะประมาณเกือบเกือบหกสิบคือคนคือมิวจะใช้ผ้าอนามัยหลายแบบมากทั้งแบบกลางวันกลางคืนยาวเท่านี้มันจะแบบความยาวของมิวนี่คือมีประมาณสามความยาวเลย
อืม อ๋อเดี๋ยวก่อน่นะก็คือราคาก็จะประมาณเท่าไหร่นะต่ำสุดคือสี่สิบอันนี้สี่สิบนี่คือต่อต่อซองใช่ไหมต่อซองต่อแพ็คหรือว่าไง
ใช สี่สิบต้นต้น ต่อแบบห่อเล็กๆห่อเล็กๆเลยอะแบบมีประมาณแค่สามสี่อันมั้งแบบตามเซเว่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเพราะถ้าเกิดแต่ก่อนนะถ้าเกิดว่าวันหนึ่งสมมติมามากเนี่ยมาตอนกลางวันมากๆอย่างเงี้ยไอ้ซองเล็กห่อเล็กนี่มันอาจจะไม่พอถูกปะ
ใช่ก็คือใช้หมดเลยวันหนึ่ง
อ๋อแล้วมันมีไหมที่แบบว่าเคยได้ยินคนพูดว่ามันแพ้อย่างเงี้ยอ่ะแล้วถ้าเกิด
มีค่ะ
ถ้าแพ้แล้วต้องทำไงก็ต้องซื้ออันก็ต้องเปลี่ยนยี่ห้อไปเรื่อยๆอย่างนี้เหรอ
มี ก็คือต้องเปลี่ยนยี่ห้อใช่ คือเราก็แบบเหมือนสุ่มไปเลยว่าอันนี้เราจะแพ้ไหมก็คือใช้ไปก่อน
อ๋อ
ก็ถ้าแพ้ก็ต้องเปลี่ยน
เออยากเนอะ ยากเนอะ
ใช่มันมีความยากยุ่งยากนิดนึง
เออ เออเอ้ยเดี๋ยวขอแทรกนิดนึงก็คือแบบที่ผ่านมาเนี่ยเคยแบบอ่านทวิตเตอร์ใช่ปะก็สไลด์ทวิตเตอร์ไปอย่างเงี้ยไปเจออย่างหนึ่งเขาบอกว่าผ้าอนามัยเนี่ยเป็นสิ่งที่ผู้หญิงยืมกันแล้วไม่เคยทวงคืนด้วยจริงปะ
จริงมันเป็นสิ่งที่แบบไม่เคยมีใครทวงคืนแล้วก็เราพร้อมที่จะเสนอให้คนอื่นโดยที่ไม่ต้องคิดเลย
โอ้โอ้เหมือนมิตรเหมือนมิตรภาพผู้หญิงเลยเนาะ
ใช่บางทีนี่มิวยังเคยให้กับคนที่ไม่รู้จักเลยด้วยซ้ำ
มิตรภาพระหว่างผู้หญิง อ้าวเหรอ
ใช่
ไม่ไม่เราทั้งๆที่แบบเขาก็ไม่รู้ว่าเขาใช้กับเราได้หรือเปล่าอย่างนี้เหรอเขาก็ยังขอยืมอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะมันคือถ้าส่วนใหญ่ปกติคือคนก็จะไม่ค่อยแพ้กันหรอกมันไม่มีใครมาถามว่าแบบมีผ้าอนามัยยี่ห้อนี้ไหมแบบเจาะจงขนาดนั้นก็คือเหมือนเขาเขาก็ใช้แก้ขัดไปก่อน ให้มันแบบไม่เลอะไม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ค่อยไปซื้อใหม่ของเขา
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ่ะอย่างนี้ก่อนถามคอมเมนต์ส่วนตัวเลยอ่ามิวคิดว่าผ้าอนามัยมันแพงไหม อ่าถามตรงๆเลย
แพงนะ คือสำหรับมิวอย่างเงี้ยมิววันหนึ่งมิวเปลี่ยนเยอะแล้วพอเทียบพอเดือนหนึ่งมาเจ็ดวันอย่างเงี้ยแล้วมันต้องซื้อต้องเท่าไหร่แล้วต้องเสียตังค์อย่างงี้ทุกเดือนตั้งแต่อายุเท่านี้จนแบบไปถึงแก่อย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่สิ้นเปลืองมากเลยอะ
อืม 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 อืมอืมก็จริงเนาะเพราะว่าอย่างกับเราเป็นผู้ชายปะเราจะไม่เข้าใจเลยว่าเฮ้ย แม่งแบบผ้าอนามัยมันจำเป็นขนาดไหนแล้วเราก็คือแบบ ตอนเด็กๆอ่ะไม่เคยรู้หรอกว่ามันจำเป็นแล้วก็ไม่รู้ราคาด้วยพอโตมาแล้วต้องแบบไปซื้อให้เพื่อนบ้างไปซื้อให้แฟนเราบ้างอะไรเงี้ยเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยมันก็มีราคาระดับหนึ่งเลยว่ะแล้วแบบมันก็มีหลายประเภทด้วยใช่ปะ
ใช่ใช่
เออเออก็ก็แอบคิดเหมือนกันว่ามันแอบแพงพอไปเทียบกับค่าข้าวจานหนึ่งก็ก็ถือว่าโอ้โหได้ข้าวจานหนึ่งเลยนะ
ใช่จริงอันนี้จริงมาก
อืมได้แบบแบบเคยเห็นบางคนที่แบบเขาซื้อเป็นผ้าอนามัยที่แบบเป็นนำเข้าอย่างเงี้ยหูห่อหนึ่ง
โอ้อันนั้นก็คือลงทุนนะแต่ว่าก็เพื่อแบบเขาอาจจะแพ้ของไทยหรือเปล่าเขาก็ถึงแบบไปสั่งมาอย่างนั้นก็เป็นไปได้
หลาย โอ้เป็นร้อยเลย อ๋ออ๋อมันมันแพงมากเลยมันแพงมากเลย
ใช่มันแพงมากจริง
อืม อ่าแล้วเราก็อ่าต่อมาก็คือเคยคิดไหมว่าแบบเราควรจะมีผ้าอนามัยฟรีแล้วอะไรอย่างเงี้ยควรจะแบบมีการแจกผ้าอนามัยฟรีให้กับผู้หญิงบ้างอะไรเงี้ยคือ โอเคแหละมันอาจจะมีคนแย้งว่าเฮ้ยถ้าแจกฟรีแล้วเราเขาแพ้ทำยังไงไม่ใช่ว่าแบบทุกคนจะรับของฟรีได้หมดนะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันเป็นอีกประเด็นหนึ่งเนาะแต่ว่าถามถามในความเห็นส่วนตัวกันว่ามิวคิดว่ามันควรต้องแจกฟรีป่ะ
คือคิดว่าก็ควรจะมีแจกฟรีบ้างเหมือนกับที่เขาแจกถุงยางอนามัยกับผู้ชายฟรีทำไมเขาถึงไม่แจกผ้าอนามัยฟรีบ้าง ส่วนว่าคนผู้หญิงจะใช้ได้หรือไม่ได้อย่างเงี้ยก็ขึ้นอยู่กับบุคคลละแต่ว่าเขาควรจะมีบ้าง
เออ เออเออ
เหมือนกับที่เขาแจกผ้าเออแจกถุงยางอนามัย
เออก็จริงนะ เออก็จริงเนาะเพราะทั้งทางที่แบบพอมาคิดในอีกมุมนึงก็คือประจำเดือนเนี่ยผู้หญิงแม่งต้องเป็นทุกคนอะ
ให้มันเลือกไม่ได้ไง
แม่งต้องเป็นทุกคนใช่ใช่แต่ว่าแต่ว่าถุงยางเนี่ยคุณเลือกได้ว่าคุณจะใช้หรือคุณจะไม่ใช้
ใช่ทำไมอันนั้นคุณแจกได้แต่ทำไมผ้าอนามัยคุณแจกไม่ได้
เออ เออก็จริงเนาะเหมือนกับว่าเราเอาแบบเอาผู้ชายเป็นหลักมากเลยอะพอเรามามองในมุมเนี้ย
ใช่
อืมอ๋อแล้วนี่แบบเราพอเราพอเรามาพูดถึงเรื่องแบบ ผ้าอนามัยเนี่ยก็เพิ่งไปอ่านข่าวเหมือนกันเพิ่งเห็นนะแบบบางประเทศอย่างเงี้ยเขามีการแบบแจกผ้าอนามัยฟรี
ใช่อย่างสกอตแลนด์อย่างเงี้ยแจกผ้าอนามัยฟรีละ
เออเออเออ เออน่าสนใจนะเขาก็เอาเงินมาอุดหนุนตรงนั้นเนอะ
ใช่หรือไม่ก็แบบไม่คิดว่าเป็นผ้าอนามัยเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยได้ไหมเพราะว่ามันเป็นสินค้าที่จำเป็นต่อผู้หญิงมันไม่ใช่สินค้าฟุ่มเฟือยอะไรเลยนะเอาจริง
อืม อืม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 เราเราก็เห็นด้วยคือแบบแต่ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีหลากหลายแบบถ้าเกิดว่าเราแบบ ไม่ได้จะมาแก้ต่างในรัฐบาลหรืออะไรนะมันก็มีแบบมีคนหลายคนแบบบอกว่าเฮ้ยผ้าอนามัยเนี่ยภาษีมันเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยไหมอะไรอย่างเงี้ยอืมก็ก็น่าคิดเหมือนกันว่าเรามีทางที่จะควบคุมราคา มันได้ไหม
ๆอืม
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามามองจริงๆแล้วเนี่ยมองมองว่าเอ้ยผ้าอนามัยราคาแอบสูงมากถ้าเกิดว่าใครที่ฟังอยู่ตอนเนี้ย ใครที่ฟังอยู่ตอนเนี้ยใครที่ฟังอะนะลองไป search ดูเลยว่าราคาผ้าอนามัยเอาที่แบบถูกสุด ไปจนถึงแพงสุดเนี่ยคือตอนนี้เราก็ search อยู่ เออ มันมันแอบแพงนะแล้วเราแล้วเราคิดว่าแบบก็คือที่ผ่านมามันก็แบบมีการบอกว่าผ้าอนามัยเนี่ยเป็นสินค้าที่กระทรวงพาณิชย์ควบคุมใช่ปะ
อือฮึ
แต่ว่าเรายังรู้สึกมันยังแพงอยู่เลยอะ
แพงแล้วรู้สึกว่ามันแพงขึ้นได้เรื่อยๆเลยนะ
เออเออ เออนี่เองครับตอนนี้เราแบบเราแบบมาดู ในเนี่ยของ บี บี ซี เขาลงไว้ใช่ปะเขาบอกว่าเนี่ยผ้าอนามัยหนึ่งห่อเนี่ยประมาณสี่สิบถึงหกสิบบาทถ้าแบบสอดอย่างเงี้ยก็แปดสิบบาทละอันนี้คือมันอาจจะเป็นค่าเฉลี่ยเนาะซึ่งเราไม่รู้ราคาจริงๆใช่ปะ
ใช่ค่ะ
อืมอืมอืมแล้วก็เห็นว่าเนี่ยเขาบอกว่าเป็นสินค้าควบคุมนะอะไรอย่างเงี้ยแต่เรามองว่าโอ้โหถ้าเกิดว่าในขณะที่แบบมิวเป็นผู้หญิงใช่ปะมาบอกว่ามันยังแพงอยู่อย่างเงี้ยเออเราก็คิดว่ามันต้องมีการแก้ไขอะไรบางอย่างควรจะต้องแจกฟรีได้แล้ว
อืม แจกถ้าแจกฟรีไปเลยอ่ะอันน่าจะยากน่าจะแบบฟรีด้วยแล้วก็ควบคุมราคาด้วยอันเนี้ยอันนี้น่าจะเป็นไปได้มากกว่า
อืมอืมแล้วเราก็มอง อืมอืมมันก็ต้องมันก็ต้องสองทางเนาะเพราะว่า
ใช่
บางคนเขาอาจจะแบบใช้ของฟรีไม่ได้ใช่ปะ
ใช่ค่ะใช่
อืมอืมอืมแต่ช่วงก่อนมันก็มีข่าวนะว่าแบบมีคนจะขึ้นแบบจะขึ้นภาษีเนี่ยผมเป็นข่าวที่แบบ ก็คือต้องต้องต้องก็ต้องแบบไม่ได้แก้ตัวแทนรัฐบาลนะคือแบบมันเป็นมันเป็น fake news ไงก็ก็ต้องยอมรับหน่อยว่าประเทศเราปล่อยข่าวปลอมเก่งมากทั้งสองฝ่ายทั้งหลายหลายหลายฝ่ายเลย
อืม <chuckles> ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยอืมเออแล้วมันมีอีกประเด็นหนึ่งที่ที่แบบเราไปอ่านมาเขาบอกว่า ในสกอตแลนด์อะในหัวข้อที่แบบเขาไปเรียกร้องอะให้มีการแจกผ้าอนามัยฟรีใช่ปะ เขาไปบอกว่ามีผู้หญิงบางส่วนอย่างเงี้ยที่ไม่สามารถไปเรียนหรือไปทำงานได้เพราะไม่มีผ้าอนามัยหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่เอ่อถ้าเกิดมองคือบางคนฐานะก็ไม่ได้ที่จะมีขนาดนั้นเขาก็บางทีเขาก็ไม่มี เงินกำลังซื้อที่จะไปซื้อผ้าอนามัยได้ไงเขาก็จะต้องแบบอยู่บ้านแทน
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
อืม
อืมซึ่งซึ่งมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้เนาะคือแบบเราไม่เห็นไม่ใช่ว่ามันอาจจะไม่มีใช่ปะ
ใช่มันเกิดขึ้นได้อยู่แล้ว
อืมอืมแต่จริงๆเรารู้สึกว่าการที่แบบมีประจำเดือนอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แค่แบบเรื่องของผ้าอนามัยนะจริงๆเรารู้สึกว่าแบบบางคนแบบปวดท้องหนักมากด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แค่แบบเรื่องของการ support ในแง่ของความสะอาดอะแต่มันหมายถึงความแบบความเจ็บปวดด้วยอะบางทีอะ
จริงอันนี้มุจำไม่ได้ว่าประเทศไหนที่มุเคยไปอ่านมาแต่ว่าเขาจะมีวันหยุดให้กับผู้หญิง หนึ่งหนึ่งวันหรือสองวันเนี่ยแหละเออแบบช่วงที่มีประจำเดือนเขาจะให้ผู้หญิงหยุดเลย
เออเออ
เพราะว่าเขารู้ว่าแบบผู้หญิงจะต้องปวดท้อืงอะไรเงี้ย
อ ม
ซึ่งอันนั้นรู้รู้สึกว่ามันโอเคมากเลยอะ
อืม อืมแล้วปกติเวลาปวดท้องมันมันปวดหนักขนาดไหนอะ
โอ้โห
เคยเคยปวดปะ
ปวดแบบ บางทีลุกขึ้นเดินยังไม่ได้ต้องแบบนอนขดอยู่อย่างนั้นอะ
อ๋อ
เคยเคยปวดถึงขั้นว่าต้องไปฉีดให้หมอฉีดยาให้
อ่าอ่า
อืมอันนั้นคือทรมานแบบไม่ไหวแล้ว
อ๋อ อืมเฮ้ยถือว่าหนักนะถ้าถึงขั้นแบบให้หมอฉีดยาแล้วก็ก็ไปโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย
หนักหนัก ใช่
อืม โอ้โอเออพอมาคุยอย่างเงี้ยพอมาคุยกับผู้หญิงเรารู้สึกเหมือนกับแบบเฮ้ยมันดู มันดูเป็นเรื่องใหญ่มากสำหรับผู้หญิงเนอะ
เรื่องใหญ่
จริงๆแล้วเราก็อยากอยากอยากจะให้แบบผู้ชายหลายคนนะมองว่ามันก็แบบเป็นเรื่องสำคัญ สำหรับผู้หญิงด้วยนะเพราะว่ากับตอนเนี้ยเราก็มีการเรียกร้องใช่ปะ
อือหือ
ในในแบบหลากหลายที่แบบเรามีม็อบคือตอนนี้ก็มีการเรียกร้องถึงประเด็นที่เกี่ยวกับผู้หญิงมากพอสมควรเลยเพราะว่ามันก็มีหลายคนแม้กระทั่งเราเองเราก็กลับรู้สึกว่าสังคมเรามันเป็นแบบเพศชายเป็นใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วเราก็แบบไม่ได้ให้ความแบบเท่าเทียมกันระหว่างเพศชายกับเพศหญิงด้วยซ้ำหรือแม้กระทั่งเพศอื่นก็ตามประมาณเนี้ย
อืม
อืมเราก็เลยมองว่าอืมประเด็นผ้าอนามัยนี่อีกเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ควรจะแบบมีการแบบ ตระหนักอะมัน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  matter ระดับหนึ่งอะ
ใช่มันเป็นเรื่องที่สำคัญมาก
เออเออใช่นั่นแหละก็ นั่นแหละก็วันนี้โหคุยกันมาประมาณสิบสองนาทีแล้วน่าจะเป็น อี พี ที่แบบแอบยาวเหมือนกันนะปกติคุยคนเดียวไม่น่าจะถึงขนาดเนี้ยเออเออเออก็วันนี้ครับก็ต้องขอบคุณมิวที่แบบมาแลกเปลี่ยนเรื่องผ้าอนามัยกับเราเดี๋ยวเอาไว้มีโอกาสหน้าเดี๋ยวค่อยเชิญมาคุยใหม่
ๆได้ค่ะ
ก็ วันนี้บ่นไปเรื่อยน่าจะเป็น อี พี เท่าไหร่นะสามเอ็ดป่ะ
สามสิบเอ็ด
เออสามเอ็ดก็จบเท่านี้ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ